พี่ปลูกให้
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราพาทุกท่านมาชมหนึ่งโครงการดีๆ จากกองบัญชาการควบคุมการปฏิบัติทางอากาศค่ะ โครงการที่มีชื่อว่าพี่ปลูกให้น้องได้กินค่ะ โครงการพี่ปลูกให้น้องได้กินเป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมการปฏิบัติทางอากาศ ท่านพลอากาศเอกวรกฤต มุขศรีซึ่งท่านมีดำริให้สถานีรายงานทุกแห่งของประเทศไทย สนับสนุนโรงเรียนและชุมชนใกล้เคียงพัฒนาทำแปลงผักเพื่อปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ ตอนนี้เราอยู่จุดที่สูงที่สุดของภาคกลางค่ะ เราอยู่กันที่สถานีรายงานเขาเขียวค่ะ ค่ะอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพบกับท่านผู้บังคับสถานีรายงานเขาเขียวค่ะ เพื่อไปทราบถึงการดำเนินการของนโยบายพี่ปลูกให้น้องได้กินค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้อยู่กับท่านผู้บังคับสถานีรายงานเขาเขียวค่ะ ท่านนาวากาโทชัยยุทธเกตมาลาค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะขออนุญาตเรียนถามท่านนะคะ เมื่อได้รับนโยบายค่ะ โครงการพี่ปลูกให้น้องได้กินจากท่านผบคปอค่ะ ทางสถานีรายงานเขาเขียวมีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับสถานีรายงานเขาเขียวหลังจากที่เราได้รับนโยบายจากท่านผู้บัญชาการแล้วนะครับ
ค่ะ
อันแรกเราก็ เตรียมตัวเรื่องของการประสานงานนะครับแล้วก็ศึกษาหาพื้นที่ เพื่อจะได้ไม่ไกลจากสถานีรายงานเขียวมากนักนะครับเราเรามี กิจกรรมที่ต้องทำค่อนข้างหลายอย่างนะครับหลังจากที่เราได้ ทราบแผนงานแล้วก็สถานที่เรียบร้อยนะครับเราก็เตรียมสภาพกำลังในเรื่องของน้องทหารนะครับแล้วก็ในส่วนของข้าราชการของเราเพื่อจะได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม ในครั้งนี้
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมการสาธิตการปลูกผักของพี่ๆทหารจากสรเขาเขียวที่มาจากเขาใหญ่ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ไปเลย
ครับทางโรงเรียน รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ ได้รับโครงการจากกองทัพอากาศโครงการพี่ปลูกให้น้องได้กินซึ่งเป็นโครงการที่เพิ่มสารอาหาร ให้กับนักเรียนในโครงการอาหารกลางวันเป็นส่วนเพิ่มเติมซึ่งโรงเรียนบางส่วนยังขาดแคลนอยู่ ก็ขอขอบคุณที่ให้โอกาสโรงเรียนบ้านเนินหอมของเราได้รับโครงการดีๆจากพี่ ของกองทัพอากาศครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูแปลงผักที่พี่ๆทหารอากาศ ลงมาช่วยน้องๆปลูกกันค่ะ แล้วก็นี่คือคะน้านะคะกำลังโตเลยนะคะ และนี่ก็คือ ตะไคร้นะคะ อ่าและนี่ก็คือต้นกล้วยน้ำว้านะคะอีกไม่กี่เดือนคาดว่าน้องๆจะได้กินกล้วยอร่อยๆจากพี่ๆทหารอากาศแน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นต้นพริกนะคะ และนี่ก็คือมนุษย์ต่างดาวเว้ยมะนาวต่างนุษย์โอ้ไปกันใหญ่ถ้าจะปวดหัวนะคะนี่ก็คือมะนาวนะคะเอาไว้สำหรับปรุงอาหารให้น้องๆค่ะ นี่ค่ะทุกคนผลผลิตจากแปลงผักที่เด็กๆแล้วก็พี่ๆทหารช่วยกันปลูกนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันในครัวค่ะว่าวันนี้แม่ครัวนะคะเขาจะเอาผักเหล่านี้ไปทำเป็นเมนูอะไรกันสวัสดีค่ะป้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
วันนี้มีไก่ผัดคะน้าแล้วก็ต้มจืดเต้าหู้ผักกาดขาวค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วตอนนี้เด็กๆของเรานะคะพร้อมแล้วที่จะรับประทานอาหารกลางวันค่ะ และนี่ก็เป็นกับข้าวนะคะที่เราแอบไปดูแม่ครัวทำเมื่อสักครู่นี้นะคะตอนนี้เสร็จแล้วนะคะหน้าตาน่าทานทีเดียวเชียวค่ะ เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ อร่อยมากไหม โอ้โห สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านของน้องๆนะคะ จากโรงเรียนวัดบ้านเนินหอมค่ะ น้องๆก็ได้เก็บผักนะคะ ส่วนครัวจากโรงเรียนกลับมาบ้านค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่า ฝีมือทำกับข้าวของน้องๆจะเป็นยังไงอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะคะน้าหมูสับฝีมือของน้องน้ำตาลกับน้องปี๊บนะคะ ลองชิมดูค่ะ ค่ะและตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมการปฏิบัติทางอากาศผบคปอของเรานะคะ ที่มีดำริให้ปลูกพืชผักสวนครัวในโรงเรียนนะคะ ก็เห็นได้ว่าน้องๆก็ได้รับประโยชน์นะคะ ทั้งในโรงเรียนและได้กลับมาทำอาหารที่บ้านนะคะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้รับคุณค่าทางโภชนาการอย่างครบถ้วนค่ะ ก็วันนี้ขอขอบพระคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูอาจารย์ และก็น้องๆทุกๆท่านนะคะ โรงเรียนบ้านเนินหอมค่ะค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ มาดูว่าเราจะมีกิจกรรมหรือโครงการดีๆอะไรอีกติดตามในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ